ที่จะทำให้บ้านนั้นเป็นวัด ก็ต้องบอกว่าแน่นอนลูก เพราะว่าสมเด็จพ่อบอกว่า เทวดาประจำเรือน เรียกว่าผีบ้านผีเรือน จะเป็นเทวดาชั้นจาตุมลูก มีหน้าที่อยู่ในเรือน เฝ้าดูแลเรือน หากผู้ใดมนุษย์ตนใดอยู่ในเรือนนั้นหมั่นสวดมนต์ภาวนา เทวดาก็จะมีความปิติอิ่มเอิบผ่องใส เมื่อเทวดาได้ปิติอิ่มเอิบผ่องใสแล้วเทวดาก็จะประทานพรให้กับมนุษย์ ที่อยู่อาศัยนั้นมีความเจริญรุ่งเรือง แล้วเวลาที่จะเกิดเรื่องไม่ดี เทวดาก็จะมากระซิบบอกให้เห็นนิมิต เห็นเรื่องราวต่างๆ ที่จะเป็นการเรียกว่ามีลางบอกเหตุให้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ก็จะทำให้เรานั้นหากร้ายก็จะกลายเป็นดี ถ้าดีก็จะยิ่งคูณสองขึ้นไป ก็ขอให้ลูกทำบ้านเป็นวัด และก็ให้เจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านนะคะ เจริญพรค่ะ